ซื้อขนมให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ
ซื้อขนมให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปแค่หน้าปากซอยนะคะ
ไปห้างเลยดีกว่า ฉันอยากกินกาแฟด้วย เอากาแฟของเลอบะตองดีเกนะ
โอ้ยคุณนาย อย่ากินเลยค่ะ แพงก็แพง สมัยนี้เนี่ยค่าครองชีพมันสูงค่ะ เราต้องฉลาดซื้อสิคะคุณนาย กินกาแฟเกาะทะลุเนี่ยอยู่ได้3 วันตาค้างเลยคุณนาย
สุนิสา
ค่ะ
คอฉันน่ะกินกาแฟทั่วไปไม่ได้ มันกลืนไม่ลง มันบาดตรงเนี่ย มันบาดตรงลูกกระเดือกอะมันลงไม่ลงจริงๆ
ค่ะ
โดนัทด้วยคริสปี้กิฟสันน่ะ
โดนัทโรยน้ำตาลนะคะตาแช่มอะค่ะข้างหน้าปากซอยคุณนาย
สุนิสา เธอเนี่ยไม่เคยกินของดีเธอไม่รู้ สุนิสา
ค่ะ
คอฉันน่ะกินกาแฟทั่วไปไม่ได้ มันกลืนไม่ลง มันบาดตรงเนี่ย มันบาดตรงลูกกระเดือกอะมันลงไม่ลงจริงๆ
ค่ะ
โดนัทด้วยคริสปี้กิฟสันน่ะ
โดนัทโรยน้ำตาลนะคะตาแช่มอะค่ะข้างหน้าปากซอยคุณนาย
สุนิสา เธอเนี่ยไม่เคยกินของดีเธอไม่รู้